ออกงานล่าสุดแอนสวยฟาดมากจนคอมเมนต์สนั่นสวยไม่เปลี่ยนเลยจริงๆค่ะ และต้องบอกเลยว่าเจ้าตัวนั้นก็วางตัวดีไม่มีข่าวเสียหายจนใครๆ ต่างยกให้เธอนั้นเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการบันเทิงสำหรับแอนทองประสม ที่เธอนั้นอยู่ในวงการบันเทิงมานาน อย่างที่หลายๆคนทราบกัน ในด้านชีวิตส่วนตัวทางด้านแอนทองประสมคบหาดูใจ เอ ทินพันธ์ ตันตินิรันดร์นานถึง 14 ปี แต่ยังคงไร้วี่แววการแต่งงาน แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งคู่มักจะไม่ค่อยควงกันพาออกสื่อ และชอบใช้ชีวิตคบกันอย่างเรียบง่ายล่าสุด ทางด้านแอนทองประสม อวดลุคสุดแซ่บในละครเรื่องใหม่ ซุปตา 2550 โดยมาในชุดซีทรูเว้าช่วงบนปิดแค่ช่วงหน้าอก เรียกได้ว่าเปรี้ยวสุดๆเลยก็ว่าได้ ลุคนี้ต้องบอกเลยว่าทำเอาชาวเน็ตแห่เข้ามาคอมเมนต์กันสนั่นเลยจริงๆ สวยงามมาก